ผมสัมภาษณ์นักโทษในเรือนจำมามากมาย เรื่องราวของนักโทษแต่ละคนมีทั้งเรื่องสะเทือนใจและเป็นคติสอนใจในเวลาเดียวกัน จนล่าสุดผมได้สัมภาษณ์น้องนัทนชคนหนึ่งที่หลงผิดไปเป็นพ่อค้ายาเสพติด แต่เรื่องราวของเขาได้สอนอะไรผมหลายอย่าง และทำให้สะเทือนใจผมอย่างมาก จึงอยากนำเรื่องราวของน้องนัทมาสร้างเป็นหนังสั้นในเรื่องแรก และหวังว่าหลังจากได้ชมหนังสั้นเรื่องนี้ น่าจะเตือนพวกเราได้ว่าบางครั้งคุณไม่อาจจะเรียกเวลาที่เสียไปกลับคืนมาได้โกบอยครัชเพื่อนข้างใน เข้ามาแล้วเนี่ยโดนเกมวันนั้นศาลตัดสินกี่ปีกี่เดือนครับ
ตัดสิน 25 ปีครับ
25 ปีติดตันบอกว่าไงบ้างนะ
นัดรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา ก็บอกว่าจะยกมาก่อนตลอดชีวิต รับสารภาพก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
ชีวิตคุณเข้ามาอยู่ในเรือนจำแล้วเรือนจำแรกที่อยู่ก็คือที่นี่เลยมั้ย
ที่นี่เลยครับ เข้ามาก็อยู่ที่นี่ครับ
ที่นี่เลย วันนั้นเราคิดอะไรแล้วเรามันเป็นยังไงบ้าง
ก็คิดถึงทุกคนที่บ้านเลยครับจิตใจอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลย อยู่กับพ่อกับแม่
นัดลูกแม่ นะ
แม่ครับ
นะ
นัดขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอก
นัดผิดสัญญา ที่เคยให้ไว้กับแม่ แม่ขอนัดไว้แค่เรื่องเดียวแต่นัดทำให้แม่ไม่ได้ นัดทำให้แม่ผิดหวัง
ไม่เป็นไรหรอกลูกนะ
นัด
แล้วก็ให้มันแล้วกันไป หนูก็ทำแต่ความดีนะลูก จะได้ออกมาหาแม่เร็วๆให้คิดถึงนะลูกนะ
นัด จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับแม่
ดูนัดสู้ผอมไปนะกินอิ่มนอนหลับหรือเปล่า ฮะ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนัดครับ
นี่พ่อเขาก็ฝากสตังค์มาให้นะ เผื่อนัดอยากจะกินอะไร ก็จะได้เอาสตังค์เนี่ยไปซื้อกิน คุยมา โอ้ โอ้
ฮัลโหลเป็นไงบ้าง
ลูกคนนี้
มีใครรังแกพี่ไหมฮะ
ไม่มีหรอกโอ้โหมีแต่เพื่อนที่ดีๆทั้งนั้นเลยที่นี่เขาเคร่งครัด
จริงเหรอ เฮ้ยยิ้มหน่อยดีอุตส่าห์มาเยี่ยมเนี่ย
พี่ยังไม่ดีเลยที่ทำให้ทุกคนต้องมาแบบ วุ่นวายแบบเนี้ย
เลิกโทษตัวเองได้แล้วนะเข้าใจไหม
อืม
มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วพี่
อืม
เออเดินหน้าต่อไปนะ เข้าใจไหม
แล้วก็ทำให้ดี ดีที่สุดเลยนะอย่าเกเรนะลูกข้อสำคัญลูกอย่าเกเรเป็นอันขาดนะลูกนะ
ยังไงก็ พี่ฝาก
นี่ไม่ต้องฝากแม่เลยแม่ฉันเหมือนกันฉันก็ต้องดูแลแม่ดีๆสิเออไม่รู้เรื่องเลยนะแม่เนาะ
อืม
เรารักกันจะตายอยู่ในนั้นน่ะดูแลตัวเองดีๆแล้วกันรู้เปล่า
จ้าจ้าจ้า จ้า ไอ้คนนี้ไม่ต้องกลัวหรอกเขาดูแลแม่อย่างดีอยู่แล้วนะ จะไปเหรอลูก
ครับแม่
ไป แม่คิดถึงลูกนะ แม่คิดถึงลูก
ก็คือว่าก่อนหน้านี้นัทได้เยี่ยมญาติใกล้ชิดแม่ก็ได้มาเยี่ยมแต่นัทรู้แล้วว่าพ่อเนี่ยไม่สบายป่วยเป็นโรคเบาหวานเส้นเลือดหัวใจตีบความดันอะไรประมาณนี้พ่อเสียนัทไม่รู้จนแม่มาบอกนัทนัทก็ทำใจไม่ได้ทีแรกกลับมาที่แดนก็ร้องไห้นั่งร้องไห้โทษตัวเองว่าชีวิตตัวเองทำไมเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เรายังดูแลท่านไม่มากเลย
แม่สบายดีไหมครับ
สบายดีลูก
ครับ
เฮ้ย สบายดีอะไรเราไม่ใช่เลยมาเลยแม่จ๋านี่จะบอก
ไม่ใช่อะไร
โอ้โหไม่บ่นปวดขามา2-3 วันแล้วเนี่ย
แม่
บอกไปหาหมอก็ไม่ยอมไปแล้วนี่ยังยืนผัดข้าวผัดอีกนะพี่นัท
แม่ครับแม่ก็พักบ้างนะครับอย่ายืนนานๆมันจะ กำเริบหนักนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแม่ไม่ต้องให้หญิงส่งเงินมาให้ผมแล้วนะเพราะว่าผมอะ ทำขนมขายได้แล้ว
ทำขนมขายเหรอ
ใช่ครับแม่
โอ้ยทำอะไรลูก
ก็ทำได้หลายอย่างเลยครับแม่
เออเช่น
เช่นบัวลอยไข่หวาน
นั่น
แล้วก็ ฟักทองต้ม
โอ้
กะทิอะไรเงี้ยครั้บและมีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะที่แม่ชอบขนมต้มไหมครับ
โอ จ้ะ อ๋อขนมต้ม
ใช่
ต้มแดง
ใช่ครับ
เนาะ
เอออะ
คุยหน่อยดิ
อะ
ฮัลโหลพี่นัททำข้าวเอ้ยทำขนมจริงเหรอ
อะไร ใช่ดิ
ว้าอย่างพี่เนี่ยนะทำขนม
ที่
ไม่เชื่ออ่ะ
แกจะกินอะไรว่ามาเลย
นี
เออ่ทำได้ทุกอย่าง
จริงดิ
แต่ก่อนที่แกจะได้กินเนี่ยแกต้องพาแม่มาหาพี่บ่อยๆก็แล้วกัน
อุ้ยไม่ดีกว่าเพราะแม่บอกช่วงนี้แม่ไม่ค่อยว่างใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
ไม่จริงอ่ะ
ทำไมถึงไม่ค่อยว่างให้ดู
เพราะ ว่ายังไงเนี่ยนะแม่ก็ต้องบังคับให้แก
น่ะ
เออ
พามาหาพี่อยู่ดี
เออ
ค่อยมานะลูกนะ
นี่ พี่นัท
ครับ
แต่น้ำมันรถอ่ะมันก็ต้องเติมนะมาเราได้อะไรอ่ะมาแม่
นะลูก
ครับแม่
ลูกต้องดูแลตัวเองกินให้อิ่มนอนให้หลับนะลูกนะ เข้าใจหรือเปล่า
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
อย่าปล่อยให้ ผอมโซล่ะแล้วก็หมั่นทำความดีลูกจะได้ ออกมาหาแม่แม่คอยลูกอยู่ทุกลมหายใจเข้าใจหรือเปล่าลูก
ครับแม่
เข้าใจไหม แม่คอยนัดอยู่นะลูกแม่คอยนัดอยู่
แม่อย่าร้องไห้สิครับ แม่
แม่ แม่จ๋าแม่
แม่ แม่
แม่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 ไหวไหมอ่ะแม่จ๋า
แม่ หัวหน้าแม่
แม่
หญิงแม่เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแม่
แม่
แม่
แม่ตื่นดิครับ
แม่
แม่
ปี61ใช่ไหมครับปี62ทุกคนปิดเรื่องนี้ไม่ให้นัทรู้แม่เข้าโรงพยาบาล
ฮัลโหล
อ้าว แล้ว แม่ล่ะ
เฮ้ย แม่มาไม่ไหวพี่นัท แม่เป็นมะเร็งนะพี่ พี่แต่ มันรักษาหายนะพี่หมอบอกอ่ะ เออ แล้วที่ฉันมาวันเนี้ยฉันมาบอกว่าต้องพาแม่ไปทำคีโมวันแรกแม่ไม่ให้บอกพี่นะพี่นัท แต่หญิงต้องบอกพี่อ่ะ หญิงอยากให้พี่รู้เว้ย พี่ต้องรีบทำตัวดีๆนะออกมาดูแม่นะเข้าใจเปล่า เข้าใจไหม ไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ยพี่นัท
ตอนที่พ่อตาย ผมใช้เวลาทำใจอยู่เป็นเดือนๆแต่ตอนที่รู้ว่าแม่เป็นมะเร็งผมใช้เวลาทำใจเพียงชั่วโมงเดียว ถึงผมจะเศร้าผมจะไม่ยอมเสียเวลามานั่งคร่ำครวญอีกแล้ว ผมพยายามตั้งสติ รวบรวมพลังใจสั่งตัวเองให้ลุกขึ้นสู้ บอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็งไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อแม่ ผมเป็นกำลังใจให้แม่ เหมือนที่แม่เคยเป็นกำลังใจให้ผม
จากที่เรื่องนี้ปิดบังกันมาตลอดทีนี้ก็คือนัทตัดสินใจแล้วนัทจะไม่เขียนข้อความไปหลอกแม่แล้วจากนั้นนัทก็เขียนแบบให้กำลังใจท่านบอกว่านัทดูเรื่องหมดแล้วนะแม่แม่ไม่ต้องกลัวว่านัทจะคิดมากนะอะไรประมาณนี้
แม่จ๋า ฟังนะ กราบเท้าแม่ที่รักของนัท หญิงบอกเรื่องแม่ให้นัทฟังหมดแล้ว แม่อย่าต่อว่าหญิงเลยนะครับ ที่ทำไปเพราะว่ารักแม่รักนัท นัทเองอยากจะขอบคุณด้วยซ้ำที่หญิงมาบอกช่วงนี้แม่คงมาหานัทไม่ได้ แต่ถึงยังไงเราก็ยังสามารถเจอหน้ากันได้นะแม่ทางเรือนจำเขามีโครงการเยี่ยมญาติทางออนไลน์แม่บอกให้หญิงเข้าไปจองเยี่ยมทางไลน์ได้เลยนะครับนัทจะเฝ้ารอวันที่ได้เจอแม่นะครับ ระหว่างนี้นัทก็จะเขียนจดหมายมาหาแม่บ่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ นัดฝากหญิงกอดแม่แทนนัดด้วยนะ พี่นัทบอกว่ารักแล้วก็คิดถึงแม่กับหญิงมากๆนะแม่ โอ้ยนะ นี่ไงพี่นัทเขียนจดหมายมาหาแล้วไง ดีไหม เดี๋ยวได้เจอแล้ว ได้เจอแบบวิดีโอคอลเลยนะ ไม่ต้องร้องนะ
แล้วก็ได้เยี่ยมผ่านทางไลน์เดือนละครั้ง 15 นาทีที่นัทได้เยี่ยมเนี่ยมันเป็นวินาทีชีวิตของแม่นะที่นัทจะต้องได้คุยกับท่าน
เลยนะแม่นะ
จ้า
มายังเนี่ยมายังเนี่ย
แม่ แม่ผอมลงอีกแล้วนะ
ทำไมล่ะลูกผู้หญิงสมัยเนี้ยเขาชอบผอมๆแม่ก็เลยอินเทรนไงลูก
ว่าแต่ทำคีโมเป็นไงบ้างครับ
เขาบอกว่าเกล็ดเลือดแม่น่ะมันต่ำเขาก็เลยยังไม่ทำให้ แม่หญิงนี่สิ บังคับให้แม่กินไข่ขาวต้มจนโอ้ย แม่ละเอื้อมเอื้อมเอื้อมละอาเหลือเกิน
คือนี่พี่นัททะเลาะกันตลอดเลยเรื่องกินเนี่ยนะหญิงจะบอกให้ถ้าเดี๋ยวไปตรวจเกล็ดเลือดไม่ผ่านทำยังไงอะ
อุ้ย
หมดเวลาแล้วอ่ะ ยังไงแม่ก็ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วย นะรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกนะลูกนะ แล้วต้องหมั่นทำความดีนะลูก อย่าเกเร ลูกจะได้ออกไปหาแม่เร็วๆ แม่คอยลูกอยู่นะลูก
สุดท้ายสิ่งที่นัทไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมันก็เกิดทางผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางก็เบิกตัวนั้นออกไปให้ทำใจนะแม่อยู่ห้อง ICU แล้วอะไรเงี้ย
พี่นัท แม่จะไม่ไหวแล้วนะ มีอะไรพูดกับแม่ไปเลยนะเข้าใจไหม เดี๋ยวหญิงเอาโทรศัพท์ไปให้แม่นะพี่
แม่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับแม่ฟังผมพูดก็พอนะฟังนัดพูดนะแม่ แม่เก่งที่สุดเลย ครั้งนี้เป็นครั้งที่6แล้วใช่ไหมที่แม่ทำคีโม แม่ เดี๋ยวเดือนหน้าก็วันเกิดนัดแล้ว นัดทำเค้กเป็นด้วยนะแม่ เดี๋ยวนัด จะทำเค้กให้ทุกคนเลย นี่ผู้คุมเขาก็บอกว่าอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวนัดก็ได้ออกไปแล้ว นัดออกไปนัดจะบวชให้แม่แม่จำได้ไหมนัดสัญญากับแม่แล้ว แม่ต้องรอนัด
แม่ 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 หมอคะหมอ หมอ หมอ หมอคะ แม่ คุณหมอคะ คุณหมอ
แม่
พี่นัท แม่ไม่อยู่แล้วพี่นัท
ไหนแม่บอกแม่จะรอนัดไง ไม่มีอะไรมีค่าไปกว่า การที่นัดได้อยู่กับแม่อีกแล้ว ฉันขอโทษแม่ จริง เอาโทรศัพท์ไปวางที่เท้าแม่ให้หน่อย พี่จะกราบเท้าแม่
ส่งข่าวให้รู้ลูกเป็นอย่างไร ลูกคนเดิมคนนี้เป็นคนดี อย่างที่แม่ ตั้งใจ แม่จงหลับสบายอยู่เคียงข้างฉัน
เจริญพรสาธุชนทุกคนทุกท่านก็แปลกนะตอนเด็กๆเราเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขของคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวเห็นแล้วก็โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูโตเป็นผู้ใหญ่เอ๊ะเรารู้อะไรมากขึ้นเรากลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความทุกข์ซะอย่างนั้นก็แปลกส่วนใหญ่เราก็จะโทษเพื่อนนะเวลาทำสิ่งไม่ดีเพื่อนชวนทำสิ่งไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆแล้วไม่ว่าเพื่อนสังคมรอบตัวเราจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าจิตใจเราเข้มแข็งเราก็จะไม่เป็น ผู้ที่ทำให้คนอื่นมีความทุกข์โดยเฉพาะยิ่งตัวเราเองนั่นแหละฉะนั้นไม่ว่าสังคมหรือใครจะชวนเราไปทางที่ไม่ดีอย่างไรถ้าจิตใจเราเข้มแข็งเหมือนลิ้นงูที่อยู่ในปากงูพิษเต็มไปหมดเลยแต่เขาไม่ได้รับอันตรายเพราะจิตใจเขามีธรรมะเขาเข้มแข็งเหมือนกันถ้าเราทำอะไรผิดพลาดเล็กน้อยเราแก้ไขง่ายพอผิดพลาดใหญ่ๆมากๆอาจต้องใช้เวลาแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสที่จะแก้ไขได้คนให้โอกาสเรามีมากมายฮะผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเยอะแยะมากมายเหลือเกินสำคัญที่สุดเรานั่นแหละต้องให้โอกาสตัวเองอย่าให้โอกาสดีๆที่หลายคนหยิบยื่นให้เราความหวังดีที่คนอื่นหยิบยื่นให้เรามันละลายหายไปต่อหน้าจงคว้าโอกาสนั้นไว้แล้วชีวิตเราก็จะพลิกฟื้นกลับคืนมาได้ เจริญพร
ไม่ได้เคยน้อยเนื้อต่ำใจ ที่ฉันไม่มีแม่กอดแม่อยู่ในนี้ในใจตลอดฉันรู้สึกเรื่อยมา หากว่ามีพรอยู่จริง สิ่งที่ฉันต้องการได้มา เกิดอีกทีกี่ปีข้างหน้า ขอให้เป็นลูกแม่ ลูกรู้แม่อยู่บนฟ้า แล้วคอยมองลง